มันมีอาการ ที่ เป็นปัญหาหรือสำคัญอยู่อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า ความเคยชิน เขาเรียกกันว่าอนุสัย คำนี้เขาไม่ค่อยแปลกันนะ เขาแปลเขาก็เรียกว่าเรียกกิเลสอันละเอียดนอนอยู่ในสันดานนอนอยู่ในสันดาน คล้ายๆกับว่ามันมีอยู่ตลอดกาลเที่ยงแท้นะถ้าอย่างนั้นมันไม่ถูกแล้ว มันไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ได้ มันมีเกิดดับทั้งนั้น ที่ผมเรียกจะหมายว่าความเคยชินที่จะเกิดเพราะมันชินมากชินมากชินมาก มันเคยชินที่จะเกิด มันเกิดง่าย ขึ้นทุกทีนี่อนุสัยนี่ คือเราไม่สนใจกับมันไม่เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญก็เราปล่อยมัน มันก็เคยชินที่จะเกิด จนเป็นนิสัย คนนี้ขี้โกรธคนนี้ขี้อะไรก็สุดท้ายแล้วมันก็เกิดออกมารูปหนึ่งนะ จนมีนิสัยอย่างไรอย่างหนึ่ง จะเอาเรื่องของวิตกทั้งหกในวิสุทธิมรรคมาใช้ก็ได้ มันมีนิสัย โลภโกรธหลงหรือว่านิสัยคิดนึก วิสัย นิสัยเครียด นิสัยฟุ้งซ่าน ล้วนแต่มีนิสัย เฉพาะคน คือมันมากมากไปในส่วนไหนมันก็มีนิสัยในส่วนนั้น ที่จริงมันก็มีนิสัยเลวๆครบทั้งนั้นแต่ว่าถ้าอันไหนมันมากจนเป็นนิสัยออกหน้าแล้วก็เรียกคนนั้นมันมีนิสัยอย่างนั้น เพราะเขาได้ปล่อยให้กิเลสเกิดขึ้นในแบบนั้นในรูปนั้น จนชินเป็นนิสัย ออกมาเป็นรูป ภายนอกทางกายทางวาจา อย่างในบาลีมีคำประหลาดอยู่คำว่าหุงหุงกชาติโก หุงหุงกชาติโก คือชอบตวาดคนอื่นด้วย ฮึฮึ ฮิฮิ คนบางคนมันมีนิสัย ชอบตวาดผู้อื่นว่าฮิฮิหรือชิชิอะไรก็ตาม ที่บาลีมีคำนี้ในบาลีมี นี่ก็ดูคนเราพวกเรามนุษย์ มันก็มีนิสัยชอบประวัติผู้อื่นว่าฮิฮิเนี่ยชิชิเนี่ยดูหมิ่นผู้อื่นมาก มากอยู่มากคนอยู่เหมือนกัน ตัวอย่างนิสัยที่ว่าชอบสะสมไว้ นี่มันก็ยากอะที่จะลดมัน มันก็ให้โทษอย่างยิ่ง พอเข้าหน้าใครมันก็นึกดูถูกผู้อื่นซะแล้ว พอเข้าใกล้ใครมันก็นึกดูถูกผู้คนนั่นซะแล้ว ในใจมัน จึงมีนิสัยชนิดที่ ดูหมิ่นผู้อื่น ไม่ใช่จะมีนิสัยยอมแพ้ ยอมแพ้อยู่ ข้างล่างนะไม่ค่อยมี มันจะมีนิสัยอยู่เหนือ ดูหมิ่นผู้อื่น เพราะมันง่ายกว่า คือมันตรงตามลักษณะนิสัยของไอ้อัตวาทุปาทานนั่นนะมากกว่า นั้นเราจึงไม่ค่อยรู้สึกว่าเรามีปมด้อยเราด้อยหรือด้อยกว่า เราจะรู้สึกว่าเราต้องเหนือกว่าไว้เสมอทั้งที่เราด้อยกว่า คือเราจะมีปมเด่นเรื่อยๆไป ตามแบบของอัตวาทุปาทาน แล้วก็เป็นเหตุให้ยอมกันไม่ได้ แม้ถูกของเขาแต่เราก็ไม่ยอม นั่นในที่ประชุมมันก็เถียงกันนะ อย่างเอาเป็นเอาตายกันนะ คือไม่ยอมไม่ยอมถ้ายอมมันเสียเกียรตินี่รู้สึกก็เสียเกียรติรู้สึกก็สู้เขาไม่ได้ มันไม่ยอมก็เถียงข้างๆคูๆกันไป นี่ โทษของ อหังการมมังการมันเป็นอย่างนี้ มันทำให้มนุษย์ รักกันไม่ได้ หรือเคารพนับถือกันไม่ได้ หรือที่เรียกว่ายอมกันไม่ได้ เดี๋ยวนี้นักจิตวิทยาเขาก็มองเห็นว่าปัญหา ใหญ่ คาราคาซังอยู่ในโลกนี้ในเวลานี้ก็คือความที่มันยอมกันไม่ได้มันยอมกันไม่ได้ ถึงมันจะตายแล้วมันก็ยังไม่ยอมแพ้มันยอมไม่ได้ แล้วถ้ามันมีกำลัง อยู่ด้วยกันทั้งสองฝ่ายแล้วมันยอมกันไม่ได้ เช่นฝ่าย นายทุนกับกรรมกร ฝ่ายคอมมิวนิสต์กับฝ่ายนายทุนนี่มันยอมกันไม่ได้ถึงอย่างไรอย่างไรมันก็ยอมกันไม่ได้ มันจะประนีประนอมกันไม่ได้จะออมชอมกันไม่ได้ เพราะมันมีอันนี้ อหังการะมมังการะมานานุสัย ความยึดถือว่าตัวกูว่าของกูทำให้ยอมกันไม่ได้ เขาพูดถึงเรื่องการยอมแต่เขาก็ยอมกันไม่ได้ มันเขาก็ตกลงกันไม่ได้เขาก็ต้องคิดเข่นฆ่ากันเรื่อยไป นี่เรียกว่า สูงขึ้นไปจนเป็นปัญหาของโลก เป็นปัญหาระดับโลกมันก็อัตวาทุปาทาน นี่ปัญหาระดับบุคคลแต่ละคนนี่ก็ อัตวาทุปาทาน หรือว่าคนคุมกันเป็นพรรคเป็นพวก พรรคพวกเล็กๆน้อยๆมันก็ยอมกันไม่ได้ เพราะอัตวาทุปาทาน เราจึงร่วมมือกันไม่ได้ เราจึงอิจฉาริษยากัน ซึ่งเป็นเหตุให้ทำลายโลก ความขัดแย้งไปทำลายโลก เราก็เห็นว่ามัน หมดละ ไอ้ความทุกข์ ไอ้สิ่งที่เป็นอุปัทวะเป็นความทุกข์ทั้งหลายนี่มันมาจาก ไอ้ตัวกูของกูนี่นะ ที่ผมยกตัวอย่างมา ให้ได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยๆนะ มันไม่ใช่หมดเท่านั้นนะ ความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความ วิตกกังวลความอาลัยอาวรณ์ความเป็นห่วงความ อิจฉาริษยาความหึงความหวงความ จองเวรความอะไรที่มันละเอียด ละเอียดละเอียดลงไป กี่สิบอย่างกี่ร้อยอย่างนับไม่ไหว มันก็มาจากไอ้ตัวกูของกูนี่ทั้งนั้น เนี่ยทีนี้ก็เหลือบดูไปอีกทีหนึ่งว่าโอ้อันนี้ที่แท้มันเป็นที่ตั้งของชีวิตเป็นฐานที่ตั้งของชีวิต ทำให้ชีวิตมีอยู่ได้ เป็นสัญชาตญาณโดยไม่ต้องเจตนา ทำไมมันมากลายเป็นพิษร้าย เป็นศัตรูขึ้นมา ก็เพราะว่ามันเจริญ มันเจริญจนเลยเถิด มันเห็นแก่ตนจนเลยเถิดมันไม่เห็นแก่ตนชนิดที่ พอมีชีวิตอยู่ได้ หรือจะว่าพระเจ้าแกล้งหรือธรรมชาติแกล้งก็ไม่รู้คือแกล้งให้มันมีลักษณะอย่างนี้ มันจะมีแต่พอดีพอสมควรสำหรับปกติไม่ได้ มันให้ขยายให้ ใหญ่โตเรื่อยออกไปเหมือนกับว่าต้นไม้ เมล็ดพืชเพาะแล้วมันก็งอกเป็นต้นใหญ่โต เดี๋ยวนี้เราทุกคนมันก็อยู่ในระยะที่ว่าไอ้เมล็ดพืช แห่งตัวตนมัน ถูก เพาะ มันงอกขึ้นมาแล้วขยาย ให้เติบโตเหมือนต้นไม้ที่มันเติบโตโดย ความเจริญนี่ ต้นไม้แห่งอวิชชา ต้นไม้แห่ง ตัณหา ต้นไม้แห่งอุปาทาน นี่มันปลูกฝังรดน้ำพรวนดินกันในนั่นเอง ในวิถีจิตใน กระแสการปรุงแต่งของจิต